สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญ2บาทแบบนี้นะครับ ซึ่งเคยประกาศไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ยังรับอยู่นะครับ เหรียญ2บาทราคาตั้งแต่ 4,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ เดี๋ยวคนมีตังจะมาบอกรายละเอียดนะครับ และช่องทางการติดต่อให้นะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะต้องเขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งขวาครับ เขียนรัชกาลที่ 9 ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หันพระพักตร์มาทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนขอบครับ ขอบจะเป็นจุดไข่ปลานะครับ จุดไข่ปลาเรียง รอบๆนะครับ จะเป็น2พ.ศ.นะครับที่รับครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเว้นไปอย่างนี้ครับ รอบๆเหรียญครับ รับ2พ.ศ.นะครับ ฟังให้ดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับด้านหลังพ.ศ.แรกนะครับที่รับครับ เป็นพ.ศ. 2548นะครับพ.ศ. 2548พ.ศ.แรกนะครับ สภาพสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานเลยยิ่งดีนะครับ เหรียญละ 4,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนประเทศไทยนะครับ แบบนี้ครับ ด้านล่างจะเป็น2บาท เลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกครับ เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นพ.ศ. 2549 นะครับพ.ศ. 2549 ใครมี2พ.ศ.นี้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ รับซื้อเหรียญละ 4,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ เหรียญต้องสภาพใหม่ๆนะครับ สภาพใหม่กว่านี้นะครับ ใครมีก็แอดไลน์มาที่ท้ายคลิปนะครับ โดย ID ไลน์ผมจะใส่ไว้ท้ายคลิปครับ ส่วนคนที่ทักมาแล้วผมยังไม่ได้ตอบนะครับ คือ คนส่งมาเยอะมากครับ วันหนึ่งประมาณ 4-5,000 ข้อความนะครับ อาจจะช้านะครับ อาจจะช้าหน่อยครับ แต่ก็ยังรับอยู่นะครับ2 พ.ศ. นี้นะครับพ.ศ. 2548 แล้วก็พ.ศ. 2549 นะครับ ใครมีก็แอดไลน์ส่งรูปมานะครับ อาจจะรอนานหน่อยนะครับ เพราะข้อความจำนวนมากอาจจะตอบไม่ทันนะครับ ตอบช้าหน่อยนะครับ